ได้ยินเสียงผมหรือเปล่า ได้ยินเสียงผมหรือเปล่า ขอบคุณครับ แต่ต่อไปคือเสียงเกม เสียงเกมได้ยินไหมครับ ถ้าได้ยินเสียงเกมก็บอกผมหน่อยได้หรือเปล่า ถ้าได้ยินก็บอกหน่อยนะ ผมกำลังทดสอบพวก ระบบเสียงน่ะ แบบว่าได้ยินเสียงผมทุบบล็อกอะไรพวกนี้ไหม เสียงเกมยังไม่ได้ยินงั้นเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองแก้ให้นะ เสียงในเกม เอ๊ะ เอาละสิทำไงดี ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญซะด้วยอะ อืม เดี๋ยวผมขอหาวิธีแก้สักครู่นะครับ นึกไม่ออกจริงๆแฮะ อืม นึกไม่ออกเหมือนกันวิธีแก้แบบตอนนี้น่ะ ถ้าผมเล่นเกมแบบนี้ไป มันจะน่าเกลียดไปหรือเปล่า มันก็ไม่ดีอะเนาะ เดี๋ยว มันต้องมีวิธีแก้สิ ขอบคุณนะครับ พอดี เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยดูเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณนะครับพอดี
เออ เอย พอดีผมไม่ค่อยเก่งเรื่องการเซตไมค์อะไรเท่าไหร่ก็เลยว่าจะมาเซตไมค์แป๊บนึงน่ะ แต่อีกสักพักก็คงจะลบไฟล์แล้วล่ะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พอดีเกมมันเหมือนมันจะหลุดนะ ขอเวลาสักครู่หนึ่ง <laughs> ก็มันก็เหมือนกับการ roleplay ปกติเลยครับ แต่มันจะเป็นการใช้ตัวละครของ Minecraft เป็นตัวเสริมนะ เดี๋ยวแป๊บนะผมจะ เดี๋ยวผมจะขอทดสอบผ่านเซิร์ฟเวอร์โหมดสร้างสรรค์แล้วกัน จะได้สบายๆหน่อย ผมจะถ้าหากได้ยินเสียงแล้วก็เขียนตอบกลับมาได้เลยนะ พอดีผมได้ยินแค่ฝั่ง ผมได้ยินแค่ฝั่งเดียวนะ ผมไม่ได้ยินเสียงของฝั่งคนดูนะ แป๊บนะ เนี่ยอย่างพวกเสียงไก่อะไรพวกนี้ได้ยินหรือเปล่าครับ คุณ HFC ได้ยินเสียงไก่ไหมครับ ไม่ได้ยินเหรอ เดี๋ยว รับทราบครับ ได้ยินเสียง ไม่ได้ยินเสียงเกมเหรอ ผมพยายามลองทำเสียงในเกมอยู่แบบว่า จะแก้ตรงไหนดี <laughs> แต่มันอาจจะดูแบบไปเรื่อยหน่อยๆนะ แต่พยายามแก้อยู่จริงๆนะผมไม่ได้แอบอู้นะ บอกไว้ก่อน อย่างเสียงขุดบล็อกอะไรนี่ได้ยินหรือเปล่าครับ ยังไม่ได้ยินเหรอ น้อยทำไม โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองดูต่ออีกหน่อยนึง แต่แปลกอะแฮะปกติ แต่เสียง OBS มันบอกว่าของผมมันก็ยังดังปกตินะ แต่ทำไมไลฟ์มันไม่ดังอะ แปลกจัง ลองดูคลิปที่เขามีสอนดูไหมครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมเองก็ว่าจะทำเหมือนกันแต่ คิดว่าอาจจะต้องทำตอนนอกเวลาไลฟ์อยู่ เอาไงดีตอนนี้ อะ งั้นคุณ HFC ในฐานะที่ตอนนี้คุณก็เป็นคนมาดูไลฟ์ผมคนเดียวแล้ว ผมให้อภิสิทธิ์คุณทำ Q&A เฉพาะคุณคนเดียวเลยอะ แต่เป็น Q&A ที่แบบ มีเกมเป็นฉากหลังไว้ให้คุณดูเรื่อยๆเฉยๆอะมีอะไรก็ถามมาได้เลยครับ เดี๋ยว ผมจะตอบเท่าที่ผมจะตอบได้แล้วกัน อะว่ามาเลยคุณ ผมพร้อมตอบคำถามคุณแล้ว คิดซะว่าเป็นของขวัญที่คุณมาดูไลฟ์ผมก่อนที่ผมจะไปพักแล้วกัน จัดมาเลยคุณอยากถามอะไรก็ถามมา ผมพร้อมตอบ คิดว่านะ ผมเล่น Minecraft นานขนาดไหนแล้ว ผมเล่น Minecraft มานานแล้วแหละครับ จริงๆ ตั้งแต่ตอนที่จะเริ่มทำช่องนี้ด้วย เล่นมาได้หลายปีแล้วล่ะ น่าจะสัก 5 ปีได้แล้วล่ะครับ โอ้ พอใส่ Enchant นี้ก็ขุดเร็วขึ้นเยอะเลย มีความสุขที่ได้ทำไหม ก็มีความสุขนะครับ เอาจริงๆ ผมเคย เรียกว่าอะไรดี ผมอยากมาลองแคสเกมมาสักครั้งในชีวิตแล้วแหละ แต่ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้มาแคสเกมเท่าไหร่ แต่พอเห็นเพื่อนเขาทำช่อง YouTube แล้วก็เลยแบบว่า เออ อะ ลองทำสักครั้งดูไม่เสียหาย ก็เลยลองมาเปิดช่องทำดูครับ แล้วก็ตุ้ม ได้ระผมในตอนนี้ ขอโทษที่พูดจาวกวนนะครับ ก็มีความสุขดีครับ มีความสุขดีครับ มอดที่เป็นอันดับหนึ่งของผม ก็เป็นมอด Create ครับ ส่วนตัว ผมเป็นคนที่ชอบความเป็น steampunk หน่อยๆอยู่แล้ว ตามมัสคอตของช่องผมเลย แต่ แล้วก็มอด Create มันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอบสนองกับความชอบของผมเป็นพิเศษ แต่ เอา จริงๆ ผมเองก็ไม่ได้เก่งเรื่อง Mod Create หรอกครับ จะให้แบบว่ามาเล่นแค่เล่นโชว์ให้ดูเลยแบบว่าวิธีทำพวกฟาร์มอะไรแบบนี้ ผมไม่ไหว ผมทำไม่ได้ แต่คิดว่าผมจะทำอยู่ แต่อาจจะไม่ได้โชว์ที่อาจจะแบบทำง่ายๆ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากอยากจะ เอาจริงนะผมไม่ค่อยเก่งเรื่องมานั่งคุยแบบนี้เท่าไหร่หรอก ส่วนใหญ่ผมชอบอัดวิดีโอมากกว่า มันมีเวลาให้ผมเตรียมอะไรเยอะ มาพูดปากเปล่าแบบนี้มัน จะว่าไงดีล่ะ มันก็เกรงอะเนาะ ไม่เป็นไรครับ จริงๆดีใจแล้วแหละที่วันนี้มีคนมาเขียนอะไรนะ เดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว งั้นก่อนจะพักไลฟ์ผมขอทำอะไรให้ดูแล้วกัน มันไม่ยอมมานั่งไปในเรือ งั้น เอางี้แล้วกัน เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำอะไร เราแค่แบบ มันเหงาน่ะ งั้นเดี๋ยวผมพอแค่นี้ดีกว่า วันนี้มันก็เริ่มดึกมากแล้วด้วยนะ ยังไงก็ขอบคุณที่มาชมคลิปของผมมากนะครับ เดี๋ยวไลฟ์นี้ผมก็คงจะลบแล้วล่ะ ผมมาทดสอบเฉยๆ ครับผมไว้จะมาดูคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงก็ราตรีสวัสดิ์นะคุณ HFC ฝันดีจ้า เสียดายวันนี้ น่าจะได้เสียงแท้ๆแน่